สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง PICO.com นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วง วาดรูป on iPad ep 1 นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ย ก็จะเป็น iPad Air 4 นะคะ และแอปที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นแอป Procreate นะคะ เป็นแอปสำหรับการวาดรูปเลย ซึ่งแอปนี้ต้องซื้อมานะคะ ไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ แล้ววาดรูปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังวาดร่าง แบบนี้นะคะ เราจะวาดเป็นฉบับของเราเองเลยนะ การวาดของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์อนิเมะน่ารักน่ารักนะคะ เพราะเราไม่ค่อยถนัดวาดปากกับตา คือไม่ถนัดวาดหน้านั่นเอง พัง แล้วก็จะวาดแบบ จะเน้นพวกเสื้ออะไรมากกว่านะคะ นี่เราจะมาวาดหัวจะน่ารักนิดๆ แต่ว่าตัวจะแบบมันไม่แบบเฮ้ยบอย ก็จะประมาณนี้ เทคนิคก็คือส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าอยากให้ดูน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ จะต้องวาดตาโตๆนิดๆ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ย ตาโตๆแล้วแบบจมูกแบบเล็กๆประมาณเนี้ยแบบแค่เนี้ยมันจะดูน่ารักนะคะ แล้วก็เทคนิคคือเราจะชอบวาดผมปุ่มๆให้มันแบบน่ารักน่ารักหัวใหญ่ๆ แล้วก็จะวาดหัวต้องวาดหัวเป็นแบบสั้นนะคะ เข้าใจไหม แล้วก็ไม่รู้ด้วยจะไปได้ยังไงดี เพราะทุกคนก็จะต้องมีการวาดเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มระบายสีเสื้อให้กับน้องตุ๊กติ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนขนมที่อยู่ข้างๆนั้นนะคะ แล้วก็กินตอนถ่ายเสร็จค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ วาดน้องตุ๊กติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เป็นการวาดสไตล์ของเราเลยนะคะ เป็นผู้หญิงผมยาวนิดนึงแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวพองๆแล้วก็กระโปรงนะคะ เป็นสไตล์การแต่งตัวของเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้มี EP 2 ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคการวาดรูปแบบน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย